You would not believe your eyes if ten million fireflies lit up the world as I fell asleep.
ไหนไหนไหน
เอ้า ทำไมฉันนั่งเลยโต๊ะวะ
อะไร
ไหนไหนนั่งดิ
โอ๊ยไฟ
มันนั่งเลยอ่ะ
เอามึงนั่งซ้อนกันทำไมเนี่ย
มีการ
นั่งเลยด้วยนะ
เออพี่เป้มันนั่งไม่เลยอ่ะ เอ้า
เอาเลยหมดเลยครับ
นั่งนั่งอีกได้ไง
เอาตูดจุ่มไฟเหรอพี่
ไม่คือเรานั่งเก้าอี้อากาศไงตรงนี้คือโต๊ะกินข้าวใช่ไหม
นี่ต้องนั่งตัวนี้
อ่าใช่ใช่คือโต๊ะกิน
ผมเคยดู
ใช่
ข้าว
ไอคลิปคลิปคลิปอากาศ นั่งเก้าอี้นี่ไม่คิดจะสร้างอะไรมันเสร็จใช่ไหมครับเนี่ยหมู่บ้านเราจะเป็นสีขาวๆลางๆนี่ใช่ไหม
แต่ไม่ใช่แม่ง
ใช่
ทำไมทำแบบนี้กันนะครับ
เท่ดี
เขาเรียกว่าหมู่บ้านมโนเนี่ยไง
หมู่บ้านมโน
แม่งโคตรมโนภาพอะแม่งดูมีแต่ขาวๆไม่มีอะไรเสร็จ
เฮ้ยเรามีบ้านเสร็จ่เนี่ยแม่งซึ่งหลังคามันก็เบี้ยวด้วยมาดูดีๆดิ
ใช
ผมสร้างคนเดียวอะครับ
หลังคาเดียว จริงเหรอพี่
ใช่
อุ้ย
สร้างมาเราต้องสอง part โอ้โหเหนื่อยมากบอกเลย
แล้ว
อ๋อเลย
ใช่ ผมจะเป็นตาตาแล้วโอ้ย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 ลดเลือดลดเลยเวรกรรม
ทำไมกูตัดต้นไม้ต้นนี้ไม่ได้
อ้าวนี่ตากไว้แล้วก็กินได้เหมือนกันเนาะ
นี่เอาหินมาวางไว้ตรงนี้
เป็นเป็นบอกว่าเนื้อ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 เทบัด
เนื้อเนื้อเนื้ออะไรหลายรอบฮะฮะ
แดดเดียว <laughs> ติดขัดเนื้อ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  <laughs> ติดขัด ติดขัด
เอาละครับจะแว้นมาครับ
ชาติไหนจะเสร็จ
แว้นแล้วนะครับแว้นแล้วครับ เอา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 เฮ้ย คนหาเรื่องเหรอ
อะไรวะ
ผมกำลังแว้นไป
อะไรวะ
อะไรชนพี่แกวะ
ข้างหน้าแล้วมันก็มาชนผมถอยหลังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครมาในจุดๆนะฮะ
อะไรชนแกวะ
ไอจุดๆนะชนผม
ผมงง
บึ้ม
พอแล้วเรากลับไปนอนดีกว่า นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่
ข้าวของฉันน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคน เอ้า
ไหนลาก
เกี่ยว
ทำไม
มายัง
อะไรวะ
ไฟมันดับอ่ะ อ้าว
มันบั๊ก
ไหนอะลากมาได้ยัง
เดี๋ยวดีไปตัดบ้างดิเธอเนี่ย
เร็ว เร็วเดี๋ยว
มันนั่งดูอะไรไปตัดบ้างดิ
ไม่กูอีกแล้วทำไมไม่ไหม้ตัวเฮีย กินอะเอาอีกแล้วไฟไหม้กูอีกแล้ว
<laughs>
กูจะได้แดกเนี่ยโอ้โหไม่ได้แดกเลยอะแถมไฟไหม้ตายเลย งี้แม่งลากขึ้นยากยาก มันไม่เห็นจะไปเลยอะ มันขึ้นไม่ไหวอะไม่ไหวอะ
ทำอันใหม่ไหม
เออ
อุ้ยตกใจ
มอไซค์ที่ไหนมาขับในป่าวะเฮ้ย
เออ
<laughs>
ดันไม่ไปอ่ะ อึ๊บอึ๊
เอ๊
เฮ้ยใครเห็น
บอกสิ
อย่านะเว้ย
เฮ้ยนั่นมันคนป่านี่นะ
ไหนผมไม่เห็นอยู่ไหน
ไหน
ไง
ไหน ไหนวะไอ้เต้
ฮัลโหลสวัสดี I'm friendly I'm
ไหนวะ
โต๊ะโอ้โหโต๊ะแม่งลอยว่า
friendly I'm friendly
แหม I believe I can fly นะครับเฮ้ยนี่ไง ลงไป นี่นี่ทางนี้
ตรงไหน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 
นี่นี่ นี่โดดอยู่นี่
โดดโดด
มีหลุมเหรอ
โอ้ย เสื้อผมพังหมดเลยเมื่อกี้
โดด
เนี่ยเราต้องลงไปทางนี้เว้ย
กูปีนไม่ได้อะ
ว้า จุดไฟด้วยครับ ผมกำลังลงมาแล้วครับ
นี่คือถ้ำเหรอพี่
ใช่ ถ้ำใต้ดิน
ได้แล้ว
อ๋อ
เป็นถ้ำใหม่นะครับ
กด E ลงไปเหรอพี่
ใช
ได้
่
อุ้ยทำไมน่ากลัวจัง
ให้ฉันปีนก่อน
ไม่เคยเคยเคยลงอ่ะเฮ้ยทำไมมันดูแบบว่าอ้าว
นั่นแหละระวังนะครับ
แลดูน่ากลัว
เดี๋ยวรู้เลย
จะรอดปะเนี่ย
เฮ้ยทำไมเข้าไปในหิน
กด L แป๊บ
เย้ตรงนี้มีตะเกียงมีขวานด้วยโอ้โหโดอย่างเร็ว
แล้วทำไมเราไม่เอาตะเกียงไปใช้วะ
เยสอันนี้เป็นอีกขวานหนึ่งนะครับ
รอหนูด้วย
ได้เราใช้ขวานนี้ดีกว่าเทพกว่าเยอะ
ไหนอ่ะโอเคเจอแล้วเหมือนกันแสดงว่าได้ทุกคนสินะ
ขวานไว้พันไว้ครับ
ไอ้ตัวติดหิน
เดี๋ยวผมเบาเสียงแป๊บหนึ่งนะเสียงดังนิดนึง
ตัวติดหิน อ้าวพี่มันวาร์ปเข้าไปได้เลยเหรอ
โอเค เข้าไปสิครับอ้าวไปยังไงเนี่ยอ๋อ
ทำไมเดินไม่ได้อ่ะ
นั่งดินั่งมา
ต้องมุดลงไปมุดลงไป
control เนาะ
เ
โอเค
อ่า
ออ
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหนครับ ไหนถ้ำอ่ะขอดูหน่อยสิไม่เห็นจะมีตัวอะไรสักตัวโอ้ลงไป
มืดใช่
บัก
อีกแล้วอ่ะโอ้ลึกมาก
ลงอีก
เราจะขึ้นถูกไหมเนี่ยเรา
โอ้
อุ้ยเสียงน่ากลัวอะ
ย มองไม่เห็น
จุดไฟดิครับอย่าแตกตื่นนะ
โอ้ยน่ากลัว
อย่าแตกนะครับเดี๋ยวตื่น
น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
เฮ้ย ใครบักเข้าไปในหินวะ
<laughs> ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าทำไมมึงพวกมึงลอยกันวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยตรงนี้มีน้ำด้วยขอไปสดชื่นแป๊บนึง อ๋อ
สดชื่น
อาบน้ำอาบน้ำไม่ได้อาบน้ำมาหลายวัน
ชื่นอ่า
อ้ารู้สึกสบายตูด
อ่า โอเคอาบละ ไปต่อ
โอเคเข้าไปครับ
อุ้ยทำไมน่ากลัวจังอะไรเนี่ย
ไปดูครับว่ามีอะไรอีกครับ
เฮ้ยมันหนาวป่ะพี่
ไม่ไม่ไม่ เห็นมีตัวหอย
แล้วทำไมมันหน้าจอมันดูหนาวหนาวอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะนี่มีแต่หินให้เก็บ
เฮ้ยตรงนี้มีทางออกว่ะ
อ๋อเดี๋ยวเราดูก่อนนะครับมีอุ๊ยอะไรเนี่ยมันมีอะไรเนี่ยให้เก็บเต็มเลยเนี่ย
เออ
สมบัติเหรอ
เดี๋ยวดูกัน
เฮ้ยเงิน
เงินนี่ว่าเฮ้ยรวย
เงินเงินเงินมันนี่มันนี่
รวย The money money money
มันนี่
หมดไม่รู้เอาไปทำอะไร
เก็บค่ะโดโด
อ่ะ มืดอ๋อผมฝังเข้าไปในหินผมตกใจหมดเลยถึงว่ามืดตื้อทำไมมันมืดตื้อ
คุณถ้ามันหน้าจอเหมือนแบบเป็นใสๆอ่ะ
เฮ้ยทางนี้เว้ย เฮ้ย
เหมือนกำลังหนาวอ่ะทำไงอ่ะ
ทางนี้มี มีกองไฟอยู่เว้ย
เอามากองไฟเนี่ยไปไปผิงไฟ
เออเออนะ
ว้าอยู่ดีมันวาร์ปลงมา มันหลับอยู่เพื่อนทางนี้ทางนี้
ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไปกำลังไป
ไหน
มันหลับอยู่
ไม่เห็นตัวเลยอะเฮ้ยเขาบอกว่าตุ๋ยหลังคนป่าเนี่ยจะทีเดียวตายนะฮะ
จริงปะคะ
เอาดิตุ๋ยมันดิ เอาเลย
เอาดิเอาดิ
เข้าใกล้เป้าหมายห้าสี่สามสองหนึ่ง
ผมไกลผมไว้สามสองหนึ่ง action
สับตูด
ไม่เห็น
ทำไมมึง
อุ้ย
โดนเลย
ไม่ตาย
ไม่โดนอ่ะ
โอ้ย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 ไอ้เหี้ยโอ้ยโดนลุมอ่ะ
อุ้ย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 
เอ้าทำไมผมตีมันไม่ได้อ้าวอ้าวค้าง
ตีไม่โดนเหมือนกันอ่ะ
นั่นน่ะดิ
เฮ้ยผมตีไม่ได้เลยอะ
ทำไม เอ
เปลี่ยนขวานแป๊บโอเคได้ละ
อฝากลูกเมียข้าด้วย
นี่แน่
ตายแล้วเหรอ
นี่แน่
เฮ้ยทำไมมันค้างๆกระตุกกระตุกหายไปไหนแล้ว
มันวาร์ปหายไปแล้วอ่ะ
ใช่ผมก็
เฮ้ยคนป่าแบบนี้โหด
ค้างแล้วก็ โดนมันลุมตบตาย
เฮ้ยผมตีไม่ได้
กลับมาเก็บของ
ผมตีไม่ได้ตอนนี้
มันยังอยู่อีกเหรอพี่ขวัญไม่เห็นแล้วอ่ะ
เออผมก็ไม่เห็นแล้วล่ะ แต่อยู่ดีผมผมค้างเติ่งมากเลยรู้สึกว่ามันจะหนาวเกินไปหรือเปล่า
ใช่ใช่ต้องไปตรงนู้นตรงไฟ
ผมไม่สามารถตีได้ครับ
ฮัลโหล
แล้วไหนกองไฟอ่ะ
อุ้ยอุ้ยหนาวหนาว นี่มันเป็นหมวกเว้ยขอหมวกได้เปล่าเก็บได้เปล่า
พี่ไหนกองไฟอ่ะ ไม่ได้
อ่า
อุ้ยนี่มันอะไรเนี่ย มาดูตรงนี้สิ โอ้ไฟฉายนะครับ
ไหน
รู้สึกขาวมากเลยคุณขวัญมาดูสิแล้วก็มา A
มา
อ้าว
whole new world ผมเป็นนักร้องดูมีแสงฉายเอาไปไหนแล้ววะ อ๋อ
งงงงอ่ะมันมันบักบักอ่ะ
อะไรวะทำไมมันไปมามาไปมาไปไปวะ
มันงงง
ตัวเธอมาทำไมวาร์ปไปวาร์ปมาไม่เข้าใจ
อยู่นี่อยู่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ การอยู่ไหนเนี่ย
มีมีโต๊ะอยู่อันนึงผมยังอยู่ในถ้ำอยู่นะครับ
เออตามอยู่งงงอ่ะเห็นชื่อไกล
ขอดูหน้าเขาหน่อย อ้า <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น